ของคนไทยนั้นเองนั้นโครงการคนไทยมอนิเตอร์นี้จัดทำขึ้นนะฮะโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือรับฟังคนไทยนะให้คนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศเนี่ยมีโอกาสได้พูดว่าคุณภาพชีวิตความต้องการอย่างไรบ้างแล้วก็เองมีส่วนอยากจะมีส่วนในการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาจังหวัดแล้วก็ประเทศของเขาอย่างไรบ้างนะคะในส่วนของการศึกษาวิจัยนี้นั้นเป็นการศึกษาวิจัยที่เปิดโอกาสให้คนไทยทุกภูมิภาค
เข้าไปผูกพันกับกรอบนั้นแล้ว และที่กำลังจะมาเร็วนี้ก็คือ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปี 2558 นะครับ ตรงนี้นะครับมันมีประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะข้อมูลชี้ให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยในพื้นที่ต่างๆ มีส่วนร่วมนะ และตื่นตัวนะฮะที่จะเข้า
ความเป็นอยู่ที่ชัดเจนได้นะคะว่าในท้องถิ่นภูมิภาคนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งการสำรวจนั้นก็จะมีกระจายอยู่ตามภูมิภาคทั้งหมดสิ่งสำคัญในการพัฒนาบุคลากรแล้วก็พัฒนาชุมชนและประเทศชาตินะคะแน่นอนทีเดียวต้องการให้มีหลักๆนั้นมีอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันแต่ประเด็นหลักนั้นจะเป็นเรื่องที่คนไทยให้ความเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงเป็นใยหลักๆก็คือเรื่องของการขาดแคลน
ที่จะต้องทำความเข้าใจในทิศทางของการพัฒนาร่วมกัน ในขณะที่ประเทศเราเนี่ยได้เปิดเชื่อมโยงนะโดยรอบนะครับ ทั้งประเทศเพื่อนบ้าน แล้วถ้ามอง ที่กว้างไปก็คืออาเซียนนะซึ่งจะมีทั้งเศรษฐกิจ
เราพบว่าโดยรวม 87% โดยรวม 81% นะคะมีความค่อนข้างพึงพอใจ จนกระทั่งถึงพึงพอใจมากหรือค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่